สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือลับคมข่าวทุกประเด็นจะชัดเจนในลับคมข่าวค่ะ
เฮลโลคิตตี้ ตัวการ์ตูนอมตะที่ใครๆก็หลงรัก จริงๆแล้วเป็นใคร มาจากไหน มีนัยทางสังคมเศรษฐกิจและวัฒนธรรมอย่างไรบ้าง การได้มาซึ่งลิขสิทธิ์และมูลค่าแบรนด์ที่มหาศาลมาจากไหน ทำไมใครๆจึงหลงรักเธอ
คุณผู้ชมคะในรอบหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีประเด็นข่าวประเด็นหนึ่งเกิดขึ้นมานะคะวันนี้ลับคมข่าวก็เลยจะหยิบประเด็นนั้นมาต่อยอดนะคะสิ่งที่ฉันพูดถึงตอนนี้ก็คือเรื่องของรีสอร์ทที่เอาตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักอย่างคิตตี้ไปต่อยอดนะคะมีการถกเถียงกันมากมายค่ะว่านี่คือสิ่งที่ทำแบบผิดลิขสิทธิ์หรือไม่หรือว่าละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่แน่นอนนะคะว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นเรื่องของสัญลักษณ์และเรื่องของแบรนด์ด้วยนะคะวันนี้เราคุยกันค่ะเพื่อที่จะเจาะลึกถึงประเด็นที่มาที่ไปไม่ได้ไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์แต่จะพูดถึงรากลึกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าคิตตี้มีที่มาที่ไปยังไงและทำไมถึงเป็นแบรนด์ที่หลายคนจับมาต่อยอดกันได้มากมายขนาดนี้นะคะพูดกันถึงเรื่องของกฎหมายด้วยนะคะวันนี้3ท่านในรายการนะคะนั่งข้างดิฉันท่านแรกนะคะเป็นผู้ที่บริหารอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะคะ สถานที่แห่งนี้มองเข้ามาแล้วชมพูหมดเลยดูเหมือนเป็นเจ้าหญิงเลยนะคะคุณพรพันธ์พงศักดิ์เป็น director ของที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านถัดมานะคะคุณชยาทัศน์เหล่าสุวรรณเป็น director เช่นเดียวกันนะคะสวัสดีค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะคุณหน้าคุณตากันดีเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมป๊อปนะคะจะมาพูดให้ฟังว่าตัวละครอย่างคิตตี้มีความหมายในเชิงสังคมในเชิงวัฒนธรรมยังไงบ้างนะคะคุณณัฐขว้างศิลสุนทร Creative Director จาก Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนสวัสดีค่ะ
มาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้ง3ท่านนะคะ
ค่ะ
อธิบายให้ฟังดิฉันอยู่ในดินแดนของอะไรคะตอนนี้
เป็นดินแดนของ Kitty Cafe Hello Kitty House Bangkok ค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งมีในกรุงเทพที่นี่เป็นแห่งแรก
มี เป็นแห่งแรกในประเทศไทยใน
ในประเทศไทย
ถือว่าในเอเชียเลยก็ได้ค่ะ
ในเอเชียเลยคือนอกจากญี่ปุ่นแล้วก็คือมาที่นี่เลย
ค่ะ คือมันเป็นคาเฟ่ที่ใหญ่ที่สุด
อ๋อค่ะค่ะหน้าที่ของมันตอบโจทย์อะไรกับคนในสังคมบ้าง
ค่ะ ทำให้คนมีไลฟ์สไตล์ใหม่ๆเกิดขึ้น
ค่ะ
คือจะมีคนที่ชอบคิตตี้อยู่แล้วเป็นแฟนอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณแม่คุณยายเรา เพราะฉะนั้นคนที่เขาอยากจะสัมผัสกับคิตตี้ใกล้ๆ อยากจะมา คือเขาไม่ต้องบินไปถึงต่างประเทศแล้ว เขามากินเค้กที่นี่ได้ เขามากินเค้กแบบรสชาติที่คนไทยสามารถทานได้ แต่เป็นคิตตี้
ค่ะ
แล้วก็ มีของซื้อของขายอะไรที่เป็น souvenir ของเราที่เราดีไซน์เองไม่เหมือนใครเขาก็จะมีความภูมิใจว่านี่คนไทยทำได้ <chuckles> ค่ะ
อื ม ค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูรอบๆนะคะเผื่อท่านไหนที่อาจจะเหมือนดิฉันเพิ่งมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะไม่รู้ว่าที่นี่มันตอบโจทย์คนกรุงเทพหรือว่าคนรุ่นใหม่ยังไงกันบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณชยาทัศน์คะคิตตี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
คิตตี้เกิดประมาณ 40 ปีที่แล้วนะครับเกิดจาก
ค่ะ
ซาริโอนะครับได้develop ตัวการ์ตูน ซึ่ง จะว่าจะเป็นแมวหรือก็ไม่ใช่จะเป็นผู้หญิงก็ไม่ใช่นะครับเกิดขึ้นที่ตัวคิตตี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ลอนดอนนะครับ
ค่ะ
มี Family นะครับอาศัยอยู่ใน
หมายถึงว่าคิตตี้เนี่ยคือ แมวสัญชาติลอนดอน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
สัญชาติอังกฤษ แต่ว่ามาเติบโตที่ญี่ปุ่น
เติบโตที่ในอังกฤษครับมีบ้านอยู่ที่อังกฤษอยู่แถบชานเมืองลอนดอนครับ
อ๋อ ค่ะ นี่เรารู้จักกันเหมือนเป็นญาติเลยนะคะ
อ่า <laughs> ต้องเข้าใจแบรนด์ครับต้องเข้าใจแบรนด์
ค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วทำไมถึงมาสร้าง โด่งดังในญี่ปุ่นแล้วก็ในเอเชียได้มากขนาดนี้
จริงๆแล้วตัว character เองนะครับ develop โดยคนญี่ปุ่นเป็นดีไซเนอร์จากญี่ปุ่น
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของ culture ที่ช่วงนั้น เรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นคิคุ culture นะครับซึ่ง ตัวคิตตี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมในช่วงนั้นครับ
ค่ะค่ะค่ะ Sanrio เป็นบริษัท animate ยักษ์ใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ
ใช่
สร้างคิตตี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้มาตอบโจทย์ของคนในสังคมแล้วก็แน่นอนว่ามันไม่ได้กระจายอยู่แค่ในญี่ปุ่นเท่านั้นแต่ว่ามันกระจายมาถึงทั่วโลกด้วยทำไมความเป็นคิตตี้ถึงโด่งดังไปทั่วโลกคะคุณนันทขว้าง
ค่ะ
ก็คิตตี้เนี่ยมันเกิดมาปี 1974 ใช่ไหมโดเรมอนมันก็มาวูดสต็อกปี 1969 แล้วก็ถ้าเป็นสนูปปี้มันก็จะปีมันยุค 50 ก็จะเห็นว่าการ์ตูน 3 ตัวนี้เนี่ยจริงๆสนูปปี้เนี่ยมาก่อนใครเลยคือยุค 50 ใช่ไหมฮะแล้วก็มาเนี่ยมาคิตตี้ 74 เนี่ยจริงๆคิตตี้มันเป็น character ที่มีความแตกต่างจากหลายๆตัวตรงที่ว่าที่เขาเรียกกันว่าฮาริสึ image ก็คือเมื่อเรามองเข้าไปยังตัวคิตตี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความน่ารัก คือมองเข้าไปเนี่ยอันแรกที่เรารู้สึกมัน first เลยคือมันน่ารัก มันไม่ต้องมีอะไรอื่นก่อนเลยนะมองเข้าไปนี่คือมันจะน่ารักมันจะ หวานหวาน escape อะพาฝัน เราเข้ามาให้รู้สึกว่ามันเป็นอีกโลกหนึ่ง ออกจากที่นี่ไปสยามสแควร์ก็จะแดดร้อนๆมาเข้ามาทุบมันจะเป็นอีกโลกคือมันจะหวานสวยเหมือนแบบอีกโลกหนึ่งอะเขาเรียกว่า escape พาฝันคือพาทั้งสองท่านหลุดเข้ามาในโลกนี้เลย เพราะฉะนั้นคนที่เนี่ยมาจากการทำงานการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยการดูแลครอบครัวการทำอะไรอย่างเงี้ยพอเข้ามาอยู่ที่นี่จะรู้สึกตัวเองเหมือนมีช่วงเวลาเบรกสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแบบแต่ว่า เพียงเท่านี้ไม่พอหรอกที่คิตตี้มันจะยังคงอยู่ยงคงกระพันในโลกของวัฒนธรรมได้นะ40 ปีที่ผ่านมามันก็ทำ marketing เก่งนะเช่น มี product ใหม่ๆตลอดเวลา
อืม
มีหนังออกมาทุกครั้งที่คิตตี้ขยับตัว มันจะมีมูลค่า ทางสังคมขึ้นมา พอเป็นหนังมาคนก็จะสนใจเป็นร้านอาหารมาก็มีคนสนใจ10
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยมันแอบไปเปิดคาเฟ่เล็กๆที่ฮ่องกง
อืม
คนฮ่องกงก็แห่กันหมด ยังไม่นับว่า
อืม
ถ้าจะไปลึกกว่านี้นิดนึงก็คือว่าช่วงปี 2000 นะฮะ
ค่ะ
มันมีเหตุการณ์ที่คนไต้หวันและคนจีนเนี่ยตบตีกันทำสงครามกัน คนไต้หวันมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงว่าเอ๊ะอนาคตฉันอันใกล้จะอยู่ยังไงในมือของจีนอะไรอย่างเงี้ยอนาคตฉันจะอยู่ไงใน พอแมคโดนัลล์ที่นั่นเปิดขายคิตตี้ and คิตตี้นะปรากฏว่าคนไต้หวันก็แห่กันไปแล้วก็แย่งกันซื้อ คิตตี้มากเลยมันมีคนวิเคราะห์ว่าฝรั่งเขาถามว่าเฮ้ยทำไมคนไต้หวันจะรบกับจีนแล้วยังแห่ไปซื้อคิตตี้ มุมนี้มันวิเคราะห์ได้นะในจิตวิทยาเนี่ย การที่เขาไปซื้อคิตตี้เนี่ย เอาไว้เยอะๆครบทุกคอลเลกชันครบทุกสีเนี่ย มันคือการที่เขาได้รับความมั่นคงในจิตใจ
ยังไงคะ
ก็คือตัวเองไม่รู้สึกมั่นคงรบกับจีนประเทศจะอยู่ยังไงถูกปลดออกไหม
แล้วคิตตี้มันช่วยมั่นคงยังไง
มันช่วยสิเพราะว่าในโลกของจิตวิทยาเนี่ยเวลาเรามีอะไรมากๆที่เป็นสิ่งของเนี่ยมันจะเกิดความมั่นคงผมยังเป็นเลยผมชอบเสื้อบอลเวลาผมซื้อเสื้อบอลเยอะๆในโลกนี้ผมรู้สึกผมมีความมั่นคงทางจิตใจ เด็ก ผู้หญิงเวลาซื้อคิตตี้และมีการครอบครองเขาจะรู้สึกว่าเขามีสิ่งเนี้ยครบอยู่ในบ้านเขา in my hand in your hand in my home ลึกๆมันตอบสนองความมั่นคงว่าฉันยึดเหนี่ยวสิ่งนี้เอาไว้ มันเป็นมุมที่ลึกมากแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเพราะคนไต้หวันแห่กันไปซื้อคิตตี้ คือคนสงสัยว่าเอ๊ะการรู้สึกไม่มั่นคงในทางการเมืองมาถูกทดเชยทดแทนได้ยังไงในทางการซื้อพวกนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อคิตตี้นะซื้ออะไรก็ได้ที่เขารู้สึกว่ามันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขเขามั่นคงจิตใจ เพราะฉะนั้นคิตตี้เข้าไปปุ๊บก็ขายหลายคอลเลกชันเนี่ยคนก็แห่กันไปซื้อถ้าไปเช็คข่าวจะยังมีข่าวนี้อยู่
ค่ะค่ะที่ฉันสงสัยคือคิตตี้เนี่ยญี่ปุ่นสร้างขึ้นมาแต่ว่าทำไมถึงต้องเจาะจงให้คิตตี้ไปมีบ้านเกิดอยู่ที่ลอนดอนอยู่ที่อังกฤษด้วยทำไมถึงไม่ให้มีบ้านเกิดที่ญี่ปุ่น
เซซามิสตรีทจะพูดภาษาจีน
อ่า
ไดโนเสาร์พูดภาษาแอฟริกาวันหนึ่งคิตตี้อาจจะพูดภาษา อะไรก็ได้ เข้าใจไหมพูดภาษาไทยก็ได้พูดภาษา อะไรก็ได้ตอนนี้ตัวการ์ตูน character พูดทุกภาษาเวลาพูดครั้งหนึ่ง marketing ก็ไปทีหนึ่ง เพราะถ้าเกิดเซซามิสตรีทยังพูดภาษาจีนได้เลยคิตตี้มันก็มีผลต่อรอบด้านหมดเพียงแต่ว่า ความแตกต่างคิตตี้เนี่ยที่มันแตกต่างจากโดราเอมอนก็คือว่าถ้าพูดอย่างเป็นกลางไงนะคนเนี่ยผูกพันกับโดราเอมอนแต่กลับรู้จักกับคิตตี้เนี่ย ไม่แพ้โดราเอมอน
มันต่างยังไงคะฟังก์ชันมันทำหน้าที่ต่าง
เพราะว่าโดราเอมอนมันอยู่กับฟังก์ชันคือมันมี story ทุกคนเลยอ่ะจะเติบโตมากับโดราเอมอนเวลาคุยกันทุกคนจะรู้จัก character หมดว่าอ๋อเป็นเรื่องของไอ้ตัวนี้ที่มันแกล้งมีใจแอนมีชิซุกะอะไรเงี้ย แต่ในโลกของผู้ชายเวลาพูดถึงคิตตี้ต้องยอมรับว่าโลกของผู้ชายไม่รู้จักคิตตี้สักเท่าไหร่แทบจะบอด โลกของซานริโอเป็นโลกที่บอดสำหรับเด็กผู้ชาย จริงไหมจริง ผมไม่รู้จักมันเท่าไหร่นะแต่ผมรู้ว่าคิตตี้เนี่ยมันสวยน่ารักแล้วก็ซื้อมันกินมันใช่ไหมแต่ถามว่าพี่คิตตี้มันมีตัวละครกี่ตัวเราเนี่ยไม่รู้ถามโดราเอมอนสิคนนี้ก็รู้คนนี้ก็รู้ แสดงว่าโดราเอมอนกับคิตตี้เนี่ยมันต่างทำหน้าที่ในเชิงวัฒนธรรมแตกต่างกันเลยโดราเอมอนเนี่ยไปทางฟังก์ชันฟังก์ชันคือการทำหน้าที่ในเชิงหนังละครซีรีส์การ์ตูนก็เล่นไปมีคนรับรู้ว่าชิซุกะชอบไปหลงรักคนนี้คนนี้ แต่ว่าตัวคิตตี้เนี่ยมาทำให้ในเชิง emotional เป็นเทรนด์ยุคใหม่อยู่แล้วแบงก์รถยนต์คอนโดมือถือ เข้าหา emotional หมดการเล่นกับเรื่องของอารมณ์เพราะฉะนั้นเวลาเด็กมาอยู่กับคิตตี้เขาจะรู้สึกว่าเขามีความสุขเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเรามองไปเนี่ย มันเป็นมิตรอะ มันเป็นมิตรแล้วมันก็สวย
ค่ะ
มันคิคุช่วงหนึ่งในคำว่าฮาริสึหรือว่าไอเทนคิคุเนี่ยในญี่ปุ่นมันพัดแรงมากนะ อะไรก็ต้องน่ารักน่ารักน่ารักแล้วถ้าเกิดว่าอีก step นึงคือ อะไรก็ตามที่มันรู้สึกถึงความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ย เด็กไทยเด็กทั้งโลกรู้สึกว่ามันทันสมัย คือเทรนด์ทางอเมริกาตกไปตั้งนานแล้วแบบปี 2000 คนไม่สนใจมิกกี้เมาส์ คนไม่สนใจตัวละครที่เป็น character ยุโรปทางอเมริกาตั้งนานแล้วคนมาสนใจทางด้านนี้เพราะฉะนั้นเทรนด์ของตัวละครเอเชียเนี่ยมันเลยขึ้นมาเป็นองคาพยพ
อืมค่ะเดี๋ยวว่ากันต่อนะคะคุณผู้ชมคะทีนี้พูดถึงระบบลิขสิทธิ์ของคิตตี้บ้างนะคะคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าของถูกลิขสิทธิ์เนี่ยคืออยู่ภายใต้ซาริโอเขาดูแลอยู่นะคะแต่ว่าแหมไม่รู้จะมีเฉพาะที่ไทยหรือเปล่านะดิฉันก็เห็นที่จีนก็มีนะก๊อปปี้กันเต็มไปหมดเลยถึงขนาดสุดท้ายทำเป็นรีสอร์ทก็มีนะคะไปถึงขนาดนั้นเลยนะคะ เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยกว่าที่มันเป็นร้านตรงนี้ได้เนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการเรื่องของลิขสิทธิ์มากขนาดไหนกว่าที่จะ มาเห็นเป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้ไม่ใช่ว่าใครจะไปหยิบจับขึ้นมาอันนี้ฉันชอบปากกาทำเป็นคิตตี้แล้วกันเอาไปขายอย่างเงี้ยทำไม่ได้
ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ คอนเซปต์ การขอลิขสิทธิ์จากทาง Sanrio นะครับก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าหนึ่งมีคู่แข่งหลายเจ้าที่อยากได้ตัวคาเฟ่นี้มาเปิดที่เมืองไทย
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องมีการบินไป pitch นะครับว่า คอนเซปต์เราจะเป็นยังไงเพราะแต่ละที่เนี่ย Sanrio จะให้คอนเซปต์ ที่ต่างกันไม่ว่าจะเป็น decoration ตัว food item หรือว่ายูนิฟอร์มก็ตามไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ที่ไต้หวันฮ่องกงหรือว่าที่ญี่ปุ่นก็จะต่างกันหมดเลยการต้องแข่งกันที่คอนเซปต์นะครับก็ทางเราเนี่ยใช้คอนเซปต์ว่า House of Happiness นะครับก็คือจะไม่ได้เป็นคาเฟ่อย่างเดียวก็จะมีทั้ง merchandise แล้วก็สปาคือ ลูกค้าเข้ามาก็นอกจากจะมาทานอาหารแล้วก็ยังสามารถมี activity กับ family อย่างอื่นได้อย่างเช่นการช้อปปิ้งหรือว่าการทำเล็บนะครับการทำสปานะครับ ก็ อีกอันหนึ่งที่เราชนะในเรื่องของการ pitch แข่งกับเจ้าอื่นก็คือเรื่องของ location นะครับเราพยายามหา location ที่มองว่าเป็น tourist destination ของเมืองไทย เพื่อจะได้ ฐานลูกค้าที่กว้างขึ้น เราก็เสนอสยามสแควร์ไปทีนี้ทาง
ค่ะ
Sanrio ก็รู้สึกว่าตรงนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของ branding ของตัว Sanrio เอง และตัว Hello Kitty เองครับ
ค่ะ
ก็เลยได้ส่วนนี้ขึ้นมา challenge อีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างยากก็คือ การ develop ตัวคอนเซปต์นะครับเริ่มตั้งแต่ decoration ร้าน ตัวหน้าตาอาหารหรือว่าตัวโลโก้เองทาง Sanrio จะให้แต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอย่างของเราเนี่ยสิ่งที่แตกต่างก็คือตัวโบของตัว คิตตี้ถ้าเห็นก็คือ จะเป็นเหมือนลูกไม้ซึ่งก็
อืม
mix เอา ความเป็นไทยเข้าไป
อ๋อคือแต่ละชาติจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ด้วย ใช่ไม่เหมือนกันเลยครับ
ใส่ถุงมือด้วย
มันจะมีเอกลักษณ์ของมัน
ใช่
ที่แตกต่างกันไปซึ่งพอจะบอกได้ไหมคะว่ากว่าที่จะได้ร้านใหญ่ๆแบบนี้มาเนี่ย ต้องเสียเงินไปสักเท่าไหร่เยอะขนาดไหน
เงินลงทุนเราโดยรวมแล้วกันนะครับภาพรวมอยู่ที่100 ล้านบาทครับก็จะแบ่งเป็นแล้วแต่ว่าเป็นค่าก่อสร้างค่าขอลิขสิทธิ์ค่า license อะไร
ค่ะ อย่างนี้ถ้ามีใครก็ตามเนี่ยสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยนะคะทั้งสองท่านไปเดินตลาดนัดแล้วไปเจอปากกาแท่งหนึ่งนะคะมีตัวคิตตี้มีโบลูกไม้อยู่แบบนี้เราสามารถ
สามารถแจ้งทาง Sanrio ได้
แจ้งได้เลยเพราะถือว่าเขาละเมิดลิขสิทธิ์เรา
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โหนี่นะคุณผู้ชมนะมันเป็นเรื่องที่ เราเห็นเป็นเรื่องธรรมดาคนไทยเป็นแบบนี้นะคะทำก๊อปปี้กันเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
พี่เกียงคะทำไม ตัวละครอย่างคิตตี้เนี่ยมันถึง อยู่ยาวยิ่งกว่าตัวอื่นของซันริโอดิฉันเคยจะ จำได้มีกบเคโร
อืม
นะคะมีกบเคโรก็ยังคงโด่งดังคือยังรู้จักกันอยู่แต่ก็ไม่สามารถที่จะ ตีตลาดไปได้ ทั่วทั้งโลกขนาดนี้นะคะหรือแม้แต่ตัวละครอื่นๆของซันริโอเองก็แล้วแต่ตัวเป็ดตัวนกตัวไก่ทั้งหลาย
อืม
มันทำไม่ได้ ทำไมคิตตี้ถึงทำได้คะ
คิตตี้เนี่ยเวลาเรามองเข้าไปเนี่ยมันจะมี ความน่ารักที่แบบเด่นชัดมากผมยังเชื่อว่าตัวละครอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามายืนเทียบเคียงกัน3-4ตัว4-5ตัวนะตัวที่มันจะอยู่ได้ค่อนข้างมั่นคงในสังคมอะไรเงี้ยมีพื้นที่ คือมันต้องมีความ ชัดเจนใน character และคิตตี้มันคือมันน่ารัก ผมว่าคิตตี้ต่อให้มันไม่เคลื่อนไหวเลยนะมันก็ขายได้ตัวมันเองเพราะว่าภาพมันชัดมากเหมือนโปเกมอน
อืม
โดราเอมอนคิตตี้เนี่ย มีความเทียบเคียงที่สูสีกันมากเลยคือในการยืนอยู่อย่างแข็งแรงในสังคม <coughs> คนที่ไม่เคยสัมผัสผูกพันกับคิตตี้เลยก็รักคิตตี้เพราะว่ามันเห็นภาพชัดเจน
คนจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคิตตี้หรือว่าจะเก็บมันไว้เพื่อความน่ารัก
เก็บเอาไว้ว่าความน่ารัก
ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็น
คนไม่คิดว่าเป็นคิตตี้ไม่ ผู้หญิงทุกคนแม้มีความเป็นผู้หญิงที่น่ารักสวยก็ไม่คิดอย่างนั้นทุกคนหรอกเพราะว่าผู้หญิงก็มีหลาย gender หลายแบบใช่ไหมคนเป็นทอมเขาจะคิดหรอกเขาเป็นคิตตี้
อืม
ผู้หญิงยุคใหม่เป็นนักเดินทางเนี่ยเขาไม่คิดหรอกแต่ว่าคนจะรู้สึกว่าคิตตี้มันเป็นสิ่งที่ น่าเอ็นดู เก็บเอาไว้ในใจ ถ้ามีสิ่งของบางอย่างที่โลกผู้ชายซื้อได้ผมก็ซื้อนะเช่น เคสโทรศัพท์มือถือ
อืม
คิตตี้มันมีสินค้าที่น่าจะเยอะสุดแล้วนะเท่าที่เห็น มันเป็นความน่าแปลกมากกว่าว่าทำไมคิตตี้มันสามารถไปได้ทุก accessory product อะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะมีสินค้าอยู่อันหนึ่งที่คิตตี้ไม่ควรเข้าไปและเขาไม่น่าจะเข้า ให้ทาย
อะไรฮะ
มันคือประกันภัย
เออ
หัวเราะใช่ไหม
คิตตี้ทำประกันภัยจริงเหรอ
ไม่ทำประกันภัยเพราะถ้าคิตตี้ไปทำประกันภัยคนจะไม่ซื้อเพราะคิตตี้เป็นตัวแทนของความนุ่มนวลนึกออกไหมความนุ่มนวลความอ่อนหวานถ้าไปทำประกันภัยคนจะรู้สึกว่าโอ้น่าจะมาช่วยฉันไม่ได้
อืม อืม
แต่พอไปทำทุกอย่างบ้านรีสอร์ทแม้กระทั่งถ้าทำรถยนต์เนี่ยผมก็ซื้อนะ
ค่ะ
มันเพราะมันน่ารักอะ
อืม
ทำเครื่องบินก็ได้ทำได้ทุกอย่างยกเว้นประกันภัย
อืมจริง
ทีนี
ซึ่ง้
ประเด็นคือว่า เคยคิดไหมว่าทำไมคิตตี้โดยรวมๆไม่อ้าปาก
ทำไมคะ
คิตตี้ไม่ค่อยอ้าปากเห็นไหม
ไม่แสดงอารมณ์
ไม่แสดงอารมณ์ มันเป็นจิตวิทยาผู้หญิง คนที่เขาดีไซน์คิตตี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเวลาผู้หญิงอกหักจากความรัก เจ็บช้ำระกำจากการงานฟังไว้เยอะๆนะ อะไรก็ตามเนี่ยเวลาเขาอยู่กับตุ๊กตาคิตตี้คิตตี้มันหุบปาก ตุ๊กตาคิตตี้เวลามันหุบปากเนี่ยเขาวิเคราะห์กันมาเรียบร้อยแล้วว่า ผู้หญิงจะรู้สึกว่าเขาบ่นอะไรไปก็ตามเนี่ยคิตตี้ฟังเขา
อืม
เมื่อไปดูโดราเอมอนแล้วตุ๊กตาโดราเอมอนหมวดที่อ้าปากขายไม่ดีเท่ากับหุบปาก
อืม
อืม
เราโดราเอมอนอ้าปากปุ๊บผู้หญิงอยู่บนเตียงนอน
มันลึกซึ้งมากนะคะ
เออ
มันเป็นเรื่องจริงครับ
มันลึกซึ้งมากเลยนะคะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวคำถามสุดท้ายของช่วงนี้คุณนันทพรนิดนึง เออ คิตตี้เนี่ยสร้างแฟนตาซีให้กับเด็กผู้หญิง หน้าที่ของมันทำด้วยธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งถ้าเราเทียบกับเจ้าหญิงของดิสนีย์ หน้าที่ของคิตตี้กับเจ้าหญิงของดิสนีย์มีบทบาทกับผู้หญิงต่างกันขนาดไหน
ไม่เหมือนกัน Princess Disney หรือว่า Disney Princess หมวดของดิสนีย์ที่เป็นเจ้าหญิงเนี่ยนะ มันเป็นแฟนตาซีไปเลยมันหลุดไปเลยเบล เอลซ่าใน Frozen ตัวละครต่างๆซินเดอเรลล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ไม่ถอดรองเท้าแล้ว ตัวละครนั้นเป็นแฟนตาซีไปอันนี้ไม่ใช่แฟนตาซีอันนี้มันเป็นสิ่งที่อยู่กับตัวเราเราจับต้องได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแยกกันว่า character ของคิตตี้กับของดิสนีย์เนี่ยมันมีความนุ่มนวลอ่อนหวานเหมือนกันก็จริงแต่ว่าในของดิสนีย์เนี่ยมันอยู่อีกโลกหนึ่งอันนี้อยู่โลกความเป็นจริง เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาปะปนกันเพราะว่าเนื่องจากว่า20
อืม
ปีคนจะไม่พูดถึง Frozen แต่อีก50 ปีคนจะพูดถึงคิตตี้
ค่ะ
อืม
มันไม่เหมือนกันแต่มันสามารถเทียบเคียงกันได้ผมว่าตัวละครที่จะหลุดไปสู่โลกหน้าได้มีแค่3ตัวคือคิตตี้โดราเอมอนโปเกมอน ถ้า
โปเกมอนด้วยอ่ะ
โปเกมอนด้วย โปเกมอนตอนที่จัดงานไปไม่นานมานี้ที่เป็น festival ที่พารากอนระเบิดห้างเลยอ่ะคนเต็มขายหมดเพราะโปเกมอนมันเป็นสีเหลืองโปเกมอนเนี่ยเขาต้องการจะหนีสีด้วยนะโดเรมอนฟ้า จริงไหม
อืม
คิตตี้ชมพูอันนี้เหลืองบางที color หรือสีเนี่ยมันเป็น personal brand
อืม
มันสามารถหนีกันได้ถ้ามันมาซ้ำสีปุ๊บมันอาจจะไม่เกิด
อืม
แล้วก็ตัวโปเกมอนเนี่ย มันทำสิ่งหนึ่งซึ่ง ถูกวิจารณ์ทั้งโลกคือคิตตี้ไม่ทำโดเรมอนไม่ทำคือมันออก marketing อันหนึ่งมาชื่อว่า Gotta Catch Them แปลว่า สะสมพวกข้าให้ครบสิวะ
อืม
มันก็ออกไพ่มา111ใบ
อืม
เด็กเนี่ยอายุ
อืม
2-5 ขวบเนี่ยจะมีธรรมชาติในการเก็บของสะสม เก็บตอนนี้ได้แล้ว148 149 150วิเรา3คนใครเก็บ151ใบได้มันไม่ออกใบที่151เด็กก็ตามซื้อตามซื้อเพราะว่าต้องการขายปริมาณเยอะๆก็โดนฝรั่งด่าแต่ว่าเรื่องนี้คิตตี้กับโดราเอมอนเขาไม่ทำบางทีตัวการ์ตูนต้องมีศีลธรรมด้วยไม่ใช่แต่ขายของ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันต่อนะคะจริงๆแล้วธรรมชาติของคนที่รักหรือว่าหลงใหลคิตตี้เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเด็กๆอย่างที่เราเข้าใจกันแต่ว่าคุณป้าก็มีใช่ไหมคะ
คุณยายก็มีค่ะ
คุณยายก็มีนะคุณผู้ชมนะทำไมคิตตี้ถึงสามารถครองใจคนได้ทุกวัยมากขนาดนี้ช่วงหน้าเราคุยกันค่ะ